สวัสดีครับผมอาจารย์ออสจาก Odika Shop นะครับวันนี้มาแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็อย่างที่แจ้งไว้เมื่อเช้านะครับว่าจะมาพูดถึงเรื่องส้อมตอกหนังหรือว่า Pricking iron นะครับว่า เราจะ เลือกใช้ยังไง EP นี้ก็คงจะ บอกเรื่องของหนึ่งก็คือชนิดของส้อมแล้วก็ ขนาดที่เราจะต้องเลือกใช้แล้วก็เรื่องของ วัสดุรวมถึงราคาที่เราจะต้องจ่ายในการทำงานนะครับ เพราะว่าส้อมเนี่ย เอาจริงถ้าเราเริ่มเรียนทำงานหนังเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยเพราะว่าอย่างมีดเนี่ยบางคนยังไม่พร้อมเนี่ยใช้คัตเตอร์อันละ100 กว่าบาทก็หรูแล้วนะครับทำงานได้เหมือนกันแต่พอพูดถึงส้อมเนี่ยมันก็คือตัวเจาะที่เราจะเย็บงานให้เป็นแบบ ตะเข็บออกมาเงี้ย สำคัญเหมือนกันนะถือว่าเป็นหัวใจเลยก็ได้เพราะว่ามันคือแนวตะเข็บที่จะต้องโชว์บนชิ้นงานพวกนี้นะครับผม เราก็จำเป็นต้องรู้จักนะครับผม ก็วันนี้ก็ผมก็จะนำส้อมที่ รูปแบบต่างๆมาให้ดูนะครับก็มันจะมีหลายๆตัวนะครับที่มีอยู่ในท้องตลาดแล้วก็จะพูดถึงตัวที่ ผมใช้งานอยู่ประจำนะครับมันจะได้ ตีโจทย์ให้แคบลงว่าที่ช่างเขาใช้งานจริงๆมันมีกี่ตัวนะครับผมโอเค ขั้นแรกเลยเนี่ย หัวข้อแรกที่เราควรจะรู้จักเลยคือชนิดของส้อมว่าส้อมมีกี่ชนิดนะครับผม โอเคนะครับส้อมเนี่ยที่เรา เห็นในท้องตลาดหรือว่าเราหาซื้อได้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีอยู่ประมาณ4ชนิดนะครับโอเค ชนิดแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ให้ดูรูปร่างหน้าตามันเลยนะครับผม มันคือส้อมกลมนะครับส้อมกลม รูมันก็จะเป็นกลมแบบนี้นะครับเวลาตอกออกมาแล้ว ก็จะได้ รูที่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับคือกลมนะครับผม เพื่อนๆเห็นนะครับอันบนนะครับกลม แล้วก็ อันต่อมาที่เราจะเห็น กันอีกตัวนึงก็คือเป็นส้อมแบน คือตัวนี้นะครับแบน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ตอกไปแล้วก็จะได้เป็นรูที่แบนลงมาแบบนี้นะครับผม2ตัวแล้วนะครับตัวต่อมาตัวที่3นี้ก็จะเห็นเยอะขึ้น ละเริ่มเห็นช่างใช้งานมากขึ้นก็คือ ส้อม diamond นะครับ diamond เนี่ยทำไมเรียกว่า diamond เนี่ย มันจะถ้าเราคุณมองอย่างเงี้ยนะครับ มันลักษณะเหมือนหัวเพชรที่โดนเจียออกมาครับ ส่วนรูของมันเนี่ยเวลาตอกแล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับส้อม diamond นะครับ ถือว่าเป็นส้อมที่ใช้กันเยอะนะโดยเฉพาะในงานญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นก็ใช้งาน ใช้ส้อมประเภทนี้ใช้กันเยอะ ผมเองก็ ที่เริ่มต้นมาเนี่ย แรกๆเลยผมใช้ส้อมแบนในการทำงานนะครับที่ผมหัดต่อครั้งแรกในชีวิตเลยผมว่ามันง่ายดีมันเย็บง่ายดีผมใช้ส้อมแบนทำขายมาเป็นปีนะครับแล้วถึงค่อยมาเปลี่ยนเป็นส้อม diamond ตัวนี้นะครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยเอาจริงว่าสื่อความรู้ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเหมือนสมัยนี้ ก็เลยใช้ส้อมแบนทำงานขายมาเป็นปีแล้วต่อมาก็มาทำขยับมาเป็นส้อม diamond นะครับโอเครู้จักส้อม3ตัวนะครับก้มแบน diamond สุดท้ายแล้วตัวต่อมาที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ก็ใช้บ่อยมากคือส้อมแบบยุโรปสไตล์นะครับคือ French style บางคนก็เรียก French style นะครับก็คือเป็นส้อมเฉียงนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เห็นนะครับ ดูตรงฟันมันนะครับความแตกต่างของมันนะครับ แล้วก็รูของมันก็จะมีผลด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับคือ ส้อมที่เป็นแบบ French style นะครับ โอเคเรารู้จักแล้วว่าส้อมเนี่ยมันมีทั้งหมด4ชนิดที่ใช้งานกันในท้องตลาดเนี่ย แล้วคราวนี้ก็จะมีคำถามว่าแล้วจะต้องใช้ส้อมแบบไหนในการทำงานอ่ะเอาจริงแล้วเนี่ยถ้าเราเปิดใจให้กว้าง เป็นงานค้าเป็นงานอาร์ตพวกนี้มันใช้ได้ทุกตัวนะครับเพราะว่างานจะสวยไม่สวยมี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีความเป็นคราฟออกมาจากคนทำเนี่ย เครื่องมือมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่า ช่างเนี่ยก็ต้องเลือกที่จะ หยิบมาใช้แล้วก็ทำงานออกไปฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าถ้าจะให้มันเหมือนกันเนี่ยผมว่า มันก็ไม่น่าจะ ถูกเท่าไหร่นะมันน่าเป็นทางเลือกของคนทำงานมากกว่าว่าเราทำงานแล้วอยากจะได้งานลักษณะนี้ออกไปเป็นแบบนี้ตัวนี้ถือว่าสำคัญกว่านะครับเป็นอยู่ในงานดีไซน์ด้วยคือเราดีไซน์ตะเข็บออกมานะครับ อะไรประมาณนี้ว่าเราต้องการแบบไหนนะครับแต่ว่า มันก็หนีไม่ได้หรอกว่าทำไมพวกมืออาชีพเขาใช้กันอะไรประมาณไหนที่เราเห็นกันบ่อยๆฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็จะ มาพูดถึง ส้อมที่ผมใช้อยู่นะครับประจำว่าใช้ อยู่กี่ตัวนะครับก็ diamond เนี่ย ตะเข็บของมันเนี่ยก็ จะออกมาประมาณนี้นะครับผมส้อม diamond เนี่ย นี่คือเย็บด้วยตะเข็บที่มาจากส้อม diamond นะครับคือส้อมตัวนี้นะครับผม ส่วน ตะเข็บที่ออกมาแบบ French style ก็คือเจ้าตัวส้อมเฉียงเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ทุกวันนี้ผมยอมรับว่างานที่ผมทำเนี่ยประมาณสัก 90% ผมใช้ตัว French style แล้ว ก่อนหน้านี้ผมจะใช้ 50-50 ก็คือใช้ Diamond 50% แล้วก็ ใช้ French style 50% แต่ตอนนี้ผมใช้ French style น่าจะประมาณ 90% เพราะว่า แล้วแต่ความชอบแล้วกันครับ อย่าไปกำหนดว่าอันไหนมันดีไม่ดีนะครับ อย่างเนี้ย ตะเข็บที่มาจากFrench style นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ความต่างของมันตรงไหนเหรอครับ ต่างของมันก็คือว่า รูของมันเนี่ยถ้าเราต้องการความละเอียดขึ้นเนี่ย เจ้าส้อมที่เป็น French style เนี่ยมันได้เปรียบกว่า เพราะว่า ถ้าเราเทียบแล้วระหว่าง Diamond กับ French style เนี่ย French style รูมันเล็กกว่า พอมันเล็กกว่าเนี่ยแน่นอนครับ มันก็จะทำให้ ความห่างระหว่างด้ายกับ รูเนี่ยมันน้อยมากชิดกันเลยครับ แต่ว่า มันก็เย็บยากอยู่เพราะว่ามันมีความละเอียด สิ่งที่คุณได้ตอบแทนมาคืองานที่มีความละเอียดมากขึ้นนะครับผม โอเค คราวนี้ถามว่า เป็นคำถามที่สุดฮิตเลยที่ถามกันว่า แล้วจะต้องซื้อขนาดไหนแล้วที่มาใช้งานอ่ะ อันนี้ ในความเป็นจริงแล้วมันตอบยากนะ แต่ว่าผมจะตอบใน มุมมองของผมแล้วกัน มุมมองของคนทำงาน ที่ผ่านมาเยอะๆเนี่ย โดยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะเลือกส้อมสักตัวหนึ่งเนี่ย มาตอกงานเนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วว่า ชนิดของงานเราอ่ะมันเป็นสไตล์ไหน เช่น งานสไตล์ที่โชว์ความแบบบึกบึนหน่อย เราก็ต้องอยากจะได้ที่เส้นใหญ่ตะเข็บที่ใหญ่แน่นอนในพวกส้อมที่รูใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะได้เปรียบเพราะว่า ทำงานแล้วมันตอบโจทย์ ให้งาน feeling ของงานเนี่ยมันออกมาตัวอารมณ์ของงานเนี่ยออกมาดูเข้มแข็งแข็งแรง ส้อม diamond ก็ถือว่าเป็นพระเอกเลยในงาน โดยเฉพาะงานญี่ปุ่นงานหนังฟอกฝานี่ใช้ diamond กันเยอะมากนะครับ ฉะนั้นคนที่ไม่มีตังค์ซื้อ ยุโรปสไตล์ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ จริงๆแล้วมัน ไม่ใช่ บทสรุปว่าคุณจะใช้ส้อมตัวนู้นตัวนี้แล้วคุณจะทำงานได้ดีกัน แต่ว่างานฟอกฝาดประเภทที่ว่าโชว์ตะเข็บใหญ่ๆเนี่ยผมก็แนะนำคุณใช้ diamond แล้วก็ราคาของมันก็เป็นราคาที่จับต้องได้ ชุดหนึ่งก็พันกว่าๆเนี่ยคุณได้งานของญี่ปุ่นละ ถือว่าเป็นส้อมที่ตอบโจทย์มือเริ่มต้นมือสมัครเล่น หรือว่าถึงกระทั่งมืออาชีพก็ใช้ทำงานได้ สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้มีคนมาทักทายแล้วนะครับ ทักทายได้นะครับผมมีคำถามอะไรถามมาเลยนะครับเพราะว่าสำคัญมากเลยเพราะว่า เครื่องมือเนี่ยถ้าไปที่ร้านเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยผมคิดว่าประมาณ 80-90% เนี่ย ก็จะ ฝากความหวังไว้ที่คนขายไปถามเหมือนผมก็เหมือนกันไปถามว่าคนขายเขาใช้ส้อมเท่าไหนหนังหนาขนาด เท่าไหร่ทำงาน เอาจริงคนขายเขาไม่มาทำงานกับเรานะ บางทีเขาอาจจะได้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆจากคนที่มาซื้อ อันนี้มันถือว่าเป็น จะเรียกความพลาดของเราหรือเปล่า ก็อย่าเรียกว่าความพลาดแล้วกันถือว่ามันเป็นประสบการณ์ว่าทุกคนเริ่มต้นเนี่ยก็คงจะไม่มีความสามารถที่จะไปเดินเข้าไปถามช่างคนหนึ่งแล้วแบบช่วยสอนผมหน่อยหรืออาจารย์คนหนึ่งเนี่ยมันยากทุกคนก็จะแอบว่าเฮ้ย ไปหาข้อมูลตรงนู้นทีตรงนี้ทีแล้วมาทำแน่นอนครับมันเป็นข้อมูลที่ไม่ 100% หรอกผมเคยผ่านจุดนี้มาแล้วนะครับ โอเค กลับมาที่ส้อมเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวไปไกล ส้อม diamond ทำงานได้หลากหลายนะครับงานฟอกฝาดงานสายนาฬิกางานกระเป๋าใช้ได้หมด เพียงแต่ว่าคุณต้องยอมรับนิดหนึ่งว่าตะเข็บของมันอาจจะไม่ละเอียดนะครับ มันก็อาจจะมีความห่างแต่ถ้าคุณเย็บด้ายใหญ่นี่มันเป็นพระเอกเลยครับส้อมตัวนี้ผมถือว่าเป็นพระเอกเลยนะครับ ก็ diamond นะครับก็มันก็จะมีตั้งแต่3มิล 2.7 มิล 4 มิลอย่างตัวเนี้ย4เป็นตัวขนาด4มิลนะครับ นิดนึง เราเรียกตรงไหนว่า4มิล3มิล มันไม่ใช่ความใหญ่ของฟันส้อมนะครับ นะ เราจะดูระยะของมันคือจากตรงนี้ตรงนี้นะครับ4มิลคือตรงนี้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับที่ติดตามนะครับเพราะว่าช่วงนี้ <laughs> มีแต่ข่าวเครียดๆอะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนดูต่อคนไทยผมว่าเราก็น่าจะทำกันนะครับเพราะว่า มันคงไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วคือการให้ความรู้ให้ ความรู้ความบันเทิงเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นประโยชน์หมดแหละผมคิดว่านะ มีลูก ทางบ้านถามว่าเฟรนช์สไตล์ ตอกยากกว่า diamond ไหมคะ ส้อมทุกส้อม ตอกได้เหมือนกันถ้าคุณฝึกอยู่มือนะครับทุกอย่างมันอยู่ที่มือเราครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องเล็ง ฟันส้อม ปลายส้อมให้อยู่ในเส้นที่เราขีดนะครับก็คือปกติเราจะขีดด้วย วงเวียน divider เดี๋ยวผมเอาหยิบนะ ก็คือเราจะต้องมีตัวนี้นะครับผม เห็นไหมครับ divider เราก็เวลาเราตอกเนี่ย เราก็จะตีสมมติว่า3มิลเราก็ตีไปปุ๊บ คราวนี้เวลาเป็น diamond เนี่ยเราก็ความแหลมของมันก็คือจิกจิกไปตรงเส้นตรงนี้แล้วก็ตอก อันนี้ต้องฝึกต้องเล็งนะครับเดี๋ยวมีโอกาสผมจะสอนส่วนถ้าเป็น French style เนี่ย มันก็จะมี2อย่างคือตอกแบบบางคนเขาตอกแบบ พอดีแสงมันไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ ตอกแบบชิดเส้นคือเส้นตรงนี้ก็ชิดตรงนี้หรือว่าตอกกึ่งกลางก็ได้อันนี้มันแล้วแต่ความเข้าใจของแต่ละคนนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็คือมันการฝึกฝนนะครับไม่มีอะไรนะครับ โอเค จบไปละ diamond เรารู้ว่ามันทำงานได้หลากหลายราคาเริ่มต้นเป็นมิตรแน่นอนสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ส่วน French style เรามันต่างกันยังไง ถ้าในงานยุโรปเนี่ย เอาผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยหลุยส์แอร์เมสอะไรพวกนี้ เขาใช้ French style หมดเพราะว่า ส้อมพวกนี้มีความละเอียดสูงถ้าเขาจะเอาส้อม diamond ใหญ่ๆไปตอกเนี่ยบอกได้เลยว่า คุณจะไม่เห็นงานแบบแอร์เมสที่ ตะเข็บละเอียดยิบขนาดนั้นแน่นอนเพราะว่ารูมันใหญ่ครับรูของที่มันเจาะไปแล้วมันใหญ่ฉะนั้น เขาไม่ใช้กันนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ เป็นยุโรปสไตล์เป็นหลักนะครับคราวนี้ยุโรปสไตล์เนี่ย มันมีความต่างกับพวก diamond ยังไงก็คือ หนึ่งละที่เรารู้ก็คือรูของมันเนี่ย ต่างกันเห็นไหมครับ และที่สำคัญก็คือ diamond เนี่ย มันมีความห่างของเบอร์เช่น3มิล4มิล5มิล ในขณะที่ ส้อมที่เป็น French style เนี่ย คุณดูดิ 3.38 มันมีเพื่ออะไรเหรอ เพื่อให้ระยะส้อมหนึ่งเนี่ยจาก4มิลไปถึง3มิลเนี่ย มันมีหลายเบอร์เช่น 3.85 3.38 จนมาถึง3ฉะนั้นเนี่ย ความละเอียดของเบอร์ส้อมที่มันจะมีอยู่ในเครื่องมือมันมีหลากหลายแน่นอนครับแสดงว่า เขาทำงานกันละเอียดมาก่อนอ่ะหมายว่าเขาใส่ใจเรื่องระยะของตะเข็บมาก่อนฉะนั้นก็ ต้องยกให้เขาว่าเขามีความละเอียดมากกว่า ผมก็เลยใช้ส้อมตัวนี้เพราะว่างานบางงานเนี่ยเราก็อยากจะทดลองว่าตะเข็บระดับนี้มันเหมาะสมไหมบางทีแบบ3มิลโอ้ยมัน3มิลมันยังแบบ เล็กไปอ่ะอยากจะเพิ่มมานิดหน่อยแต่ว่ายังไม่ถึง4มิลเนี้ยมันก็ขึ้นมาเป็นแบบ 3.38 เนี้ยนิดนึง คือขยับขึ้นมานิดนึงฉะนั้นเนี่ย มันก็ได้ตัวเลือกที่มากขึ้นกว่าตัวเลือกมากกว่าที่ว่าจะซ่อม diamond ที่ว่ามันมาแบบ3แล้วมากระโดดมา4เลยเงี้ยมันข้ามแต่เจ้าตัวเนี้ยมันมีความละเอียดที่ ให้เราเลือกใช้ในการทำงานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ มันก็จะได้ตะเข็บที่ละเอียดกว่าเพราะว่าฟันของเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเล็กกว่า การตอกยากกว่าไหม อย่างที่ทางบ้านถามมาแล้วครับคุณ ลังสิตาหรือเปล่า เพราะว่า มันก็ต้องมีการเล็งอะไรที่มันเล็กกว่ามันก็เล็งยากกว่าอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่เกินความสามารถที่เราจะฝึกหรอกครับเรื่องพวกนี้ โอเคนะครับเรารู้จักส้อมละ รู้จักเบอร์ของมันละ ส่วนเบอร์ของมันเนี่ย เราจะเลือกใช้ยังไงเหรอเบอร์ของมันเนี่ยอย่างที่ผมใช้อยู่ ที่ใช้อยู่ก็จะมีตั้งแต่ 3.38 นะครับนี่ใหญ่สุดของ French Style ที่ผมใช้นะผมไม่มีใหญ่กว่านี้นะแล้วก็ตามมาด้วย 3.85 โทษทีนะครับไม่พูดผิด 3.85 นะครับแล้วก็ข้ามมาเป็น 3.38 ตัวนี้ก็เป็นตัวกลางที่ผมมี แล้วก็มาที่3มิล3มิลนี่คือเล็กสุดแล้วแต่จริงๆแล้วเขามีถึงขนาด 2.7 เล็กลงกว่านี้อีกนะครับแต่ว่า ด้วยงานของผมเนี่ยผมยังไม่เจอโจทย์ที่เล็กถ้าอีกหน่อยผมมีงานที่เล็กผมก็คงต้องไปซื้อ 2.7 มาอีกนะครับตัวนี้ก็ เป็น3มิลนะครับก็ใช้งานอยู่นะครับตะเข็บประมาณนี้นะ ให้ดู3มิล ถือว่าเล็กแต่ว่ายังไม่เล็กมาก เล็กแต่ยังไม่ถึงเล็กมากก็สายนาฬิกาเล็กๆเนี่ยผมใช้อยู่ประจำคือส้อมตัวนี้3มิลนะครับ โอเค คราวนี้ <laughs> รู้จักแล้วว่าส้อมมันมีลักษณะกี่รูปแบบแล้วก็ มี กี่เบอร์ที่ใช้แน่นอน French style มันมีเบอร์ให้ถี่ๆคือแบบ แบ่งเยอะแบ่งระยะให้มันแบบ มีมากขึ้นในการทำงานฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องการงานที่มีความละเอียดแล้วก็ตะเข็บที่หลากหลายขึ้นน่ะ French style มันตอบโจทย์อยู่แล้วครับ คำถามต่อมาคือราคา อันนี้เนี่ยแบบเป็นเรื่องที่แบบ <laughs> เป็นเรื่องที่ทำให้คนเราแบบ ช่างหนังหลายๆคนถอดใจแล้วก็ พอเจอราคาของมัน เมื่อก่อนผมใช้ ของฝรั่งเศสนะครับเบเจอร์บองชาร์ดนะครับก็ใช้อยู่ ชุดหนึ่งเนี่ยคุณต้องมีหมื่นสองตัวคุณต้องมีเฉียดหมื่นเตรียมไปเลยตังค์คุณเตรียมเงินประมาณ10,000ถ้าหมดเนี่ย20,000คุณไม่พอซื้อแน่นอน แต่พอมาเป็นของงานที่ผลิตในจีนตอนนี้ต้องบอกว่า บางตัวที่เป็นจีนที่เป็นงาน high-end นะเน้นว่าเป็น high-end ก็ หมื่นกว่าบาท20,000คุณซื้อได้ในลักษณะชุดทำงานแค่นี้ เป็นอาชีพ คือหมายถึงว่า คุณทำงานครั้งหนึ่งคุณก็ซื้อชุดหนึ่งถ้าคุณทำไม่ทำตกนะ ใช้ถูกวิธีก็คือยาว เพราะว่าส้อมยกตัวอย่างตัวเนี้ยที่ผมใช้ล่าสุดผมซื้อมาของเควินลีตัวนี้นะครับ ผมใช้ตอกงานไปทำออเดอร์ไป300กว่าใบแค่หนึ่งงานนะ300ใบตอกไปทั้งหมด 1,200 แถวอะ มันไม่มีการทื่อไม่มีการหักไม่มีการอะไร แต่ถ้าผมไปซื้อถูกๆใช้ผมอาจจะตอกประมาณ5ครั้ง20ครั้งแล้วก็ทื่อใช้งานไม่ได้โอ้ก็นี้ซื้อแล้วซื้ออีกมันบานปลายนะอันนี้ฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะครับว่าการจ่ายคือการลงทุนนะครับว่าเราต้องถามตัวเราเองแล้วว่า เรา จะใช้มันไปถึงขนาดไหนอะ ถ้าคิดว่าทำเป็นอาชีพแบบยาวๆอะ ซ่อมหลักร้อยอะไรหลักพันต้นต้นอะไรพวกนี้บางทีก็ ไม่อยากจะแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่จบอะพอมันไม่จบแล้วก็ต้องไปซื้อเพิ่ม พอซื้อเพิ่มแล้วก็ ต้องซื้ออีก และโดยเฉพาะถ้าทำงานออเดอร์เยอะๆอย่างผมเนี่ยเป็นร้อยๆเป็นพันชิ้นแล้วถ้าซ่อมมันมีปัญหาเนี่ยบางทีกว่าจะสั่งเข้ามานี่ โหช้าเลยนะงานช้าฉะนั้น เครื่องมือมันก็ต้องแบบไว้ใจได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นมือสมัครเล่นล่ะเป็นงานแบบ hobby DIY ง่ายๆจะทำ อันนั้นนะผมแนะนำเลยคุณไม่ต้องซื้อแพงหรอกซื้อแบบ ตาม Shopee Lazada ผมก็เห็นขายกันประมาณ300ก็มี200 500หรือแพงขึ้นไปก็พันต้นๆอันเนี้ย ได้ไหมได้ใช้ได้แต่ว่า คุณจะมาเทียบว่าโหมันแบบใช้ได้นานตลอดบางที แค่วางรวบปั๊บเงี้ยบางทีฟันหักมันก็มีเพราะว่า โลหะของพวกนี้เขา มันมีต้นทุนอะ อย่างของฝรั่งเศสเนี่ยมันก็จะเป็นโลหะที่เป็นเหล็กแท้นะครับก็ ตั้งแต่พวกอย่างยกตัวอย่างเช่นโจเซฟดิกสันหรือว่าเวเจอร์บองชาพวกนี้ ของเขาเป็นเหล็กแท้คราวนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้หรือไม่ได้ดูแลเนี่ย มันก็จะมีสนิมเกิดขึ้นแต่ว่าส้อมยุคใหม่อย่างพวกเควินลีคิมสันไฮหรือว่า เอมี่วูฟอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตระกูลอลลอยหรือว่าสเลดเข้าไปมันสนิมมันไม่ค่อยมีใช้งานง่าย มันก็มีลักษณะเด่นต่างกันนะครับว่าเราจะเลือกซื้อไหนก็ศึกษาแล้วกันแต่ว่าพอของแพงแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมจะซื้อสักชุดนึงเนี่ย ผมจะมองอะไรใช่ไหมคือผมจะมองรูปทรงที่ผมชอบก่อนนะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะเพราะว่าการทำงานหนังเนี่ยเครื่องมือเนี่ย ถ้ามันไม่ชอบเหมือนเราเล่นกีตาร์ตัวนี้ เราชอบรูปทรงชอบสีมันเราอยากจะหยิบเล่นบ่อยๆแต่ในขณะที่ เครื่องมือบางตัวเราเห็นแล้วเราก็ไม่ชอบแล้วเราต้องซื้อมาบางที มันไม่ค่อยอยากทำงานเขาเรียกอะไร inspiration ไม่ให้เกิดเวลาทำงานฉะนั้นผมต้องชอบเครื่องมือที่ผมรูปทรงสีรูปลักษณ์ผมอยากได้ก่อน แล้วก็ศึกษาไปถึงเรื่อง ลักษณะของการใช้งานวัสดุ ขนาดไซส์คมของฟันอะไรพวกนี้ก็จะตามมานะครับส่วนราคาแน่นอนถ้าคุณเป็นมืออาชีพคุณผมว่า มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่เราจะต้องจ่ายเพราะว่ายังไงมันก็ต้องจ่ายครับ จ่ายครั้งหนึ่งแล้วมันอยู่กับเราได้สัก5 ปีก็คุ้มแล้วทำงานนะครับทำงานได้เป็นล้าน <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะผมไม่ได้โกหกนะ มันไม่ใช่เวอร์เกินไปแต่ถ้าคุณทำงานจริงแล้วคุณจะรู้ว่ามันทำงานได้เยอะ แค่จ่ายแค่ หลักหมื่นนี้ถือว่า นิดหน่อย โอเค เรารู้ละเรื่องราคามันมีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นคุณจ่ายไปเลย จ่ายเท่าที่เราจะจ่ายได้แล้วสุดท้ายถามก่อนว่าเราใช้งานกับมันจริงจังขนาดไหนทำงานกับมันจะอยู่กับมันนานขนาดไหนนะครับต่อมาเนี่ยผมก็จะพูดถึงเรื่อง สุดท้ายแล้วก็คือเรื่องการดูแลรักษาคือใช้ยังไงถูกต้องคือ หลายๆคนเนี่ย ก็ พอได้ซ่อมมาแล้วดีใจลืมไปอย่างว่าไอ้ตัวรองตอกเนี่ย มันสำคัญเหมือนกันนะตัวนี้ ตัวรองตอกเนี่ย เพราะว่าเราไปคิดถึงเรื่อง ซ่อมเรื่องอะไรลืมไปว่า เวลาเราซื้อซ่อมมาเนี่ยตัวรองต่อสำคัญมากนะครับ ก็จะมีหลายคนที่ มีโจทย์อยู่ในใจคือบางคนบอกใช้ไม้เขียงไม้ตอกโอเคบางคนบอกใช้ก้อนขาวๆที่เขาเรียกว่าซุปเปอร์ลีน บางคนบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรใช้หินแล้วก็เอาหนังรองแล้วก็ตอกก็ได้ แต่ที่ผมใช้เนี่ยที่ใช้มาแล้วแบบ มันอยู่คู่ใจผมมาก็คือ เขาจะเรียกอะไรไม่รู้นะแต่มันเป็นยางแข็งๆยางแข็งๆพวกเนี้ย ยางที่ไม่ยืดหยุ่นมาก เพราะว่าจากที่ใช้มาเนี่ยไม้เนี่ย พอตอกระดับหนึ่งแล้วคุณลองนึกถึงเขียงที่โดนสับที่เดิมๆอ่ะมันก็จะเป็นหลุมพอเราตอกงานบางตัวไปเนี่ยงานที่มันจะต้องประกบแล้วเอาคว่ำหน้าแล้วผิวมันไปโดนกับตัวพื้นของเขียงเนี่ย สิ่งที่คุณได้มาก็คือคุณจะได้แผลของเขียงติดกับหนังมาด้วยอันนี้สำคัญมากจำไว้เลยนะครับว่า หนังฟอกฝาดพอโดนอัดแรงๆแล้วเนี่ย มันอยู่กับอะไรมันก็ขึ้นเป็นรูปแบบนั้นนะครับฉะนั้น ตัวนี้สำคัญนะ ส่วนไอ้ตัวซุปเปอร์ลีนที่เขาเรียกซุปเปอร์ลีนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเป็นแผ่นพลาสติกขาวๆไอ้ตัวนั้นเคยใช้ในระยะแรกแล้วเนี่ย ข้อเสียของมันเลยก็คือ มันจะเหมือน มันเป็นชั้นอะพอเราตอกไปแล้วมันเหมือนจะเป็นเสี้ยนขึ้นมา เหมือนกับเขียงเลยครับเพียงแต่ว่าเขียงมันเป็นหลุมแต่เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นเสี้ยนที่แบบเป็นสะเก็ดขึ้นมาแล้วก็พร้อมที่จะขูดหนังตัวเนี้ยให้มันเป็นรอยตามไปด้วยนะครับฉะนั้นเวลาตอกเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับว่า เวลาตอกแล้วเป็นรอย แน่นอนครับพอมันเป็นรอยแล้วมันก็ ทำงานออกมาแทนที่จะเนียนๆโดยเฉพาะหนังฟอกฝาดเนี้ยเละเลย คนที่เคยทำงานหนังฟอกฝาดเนี่ยจะรู้เลยว่า มันโดนอะไรมันก็แทบจะเป็นรอยทั้งนั้นนะแม้กระทั่งเล็บเราเหงื่อเราก็เป็นรอยฉะนั้นตัวรองตอกเนี่ยไม่ควรมองข้ามนะครับก็เลือกให้ดีๆสองก็คือ การตกหล่นก็คือส้อมพวกนี้ มันเป็นโลหะที่แข็งถ้าคุณตก ถ้าตกลงพื้นกระเบื้องตรงๆเนี่ยโอกาสที่หักสูงมากเลยนะครับเพราะว่าผมก็เห็นหลายๆคนแล้วซื้อมา 3-4 พันตกก็หักนะครับฉะนั้นดูแลมาดีหน่อยผมมี ถาดอันนึงที่ผมใช้อยู่ประจำก็คือถาดยางตัวนี้ผมซื้อมาจากร้าน จาก B2S นะครับก็มันดีมากเลยนะครับก็ หนึ่งเวลาวางแล้วเนี้ย เราวางพาดอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยไหลเพราะว่า มันเป็นยางนะครับแล้วก็ เป็นยางที่ ไม่ทำให้ส้อมเนี่ยเป็นรอยแล้วก็หนืด ฉะนั้นเราวางเครื่องมือแล้วมันไม่ไหลขณะที่เราวางที่กับโต๊ะพวกนี้บางทีแล้วเนี่ยสะบัดไปเงี้ยแล้วมันร่วงแล้วก็ตกไปทำให้ส้อมหักได้ ฉะนั้นถาดตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เซฟมากเลยครับเป็นถาดยาง ก็ที่ผมใช้อยู่นะครับตัวนี้ แล้วก็เวลาใช้ก็ทำแบบซองเก็บ ให้มัน ไม่ไปสัมผัสหรือว่าไปทับอะไรให้ส้อมหักนะครับก็ถือว่าจำเป็นนะสำหรับการ ดูแลรักษามัน แล้วก็จะมีอีกคำถามหนึ่งก็ถามว่า ใช้ส้อมเนี่ย จะต้องรับยังไง ถ้าส้อมมันดีขนาดนี้นะคุณซื้อมาดีแล้วผมบอกแล้วว่า คุณทำงานวันละกี่ร้อยชิ้นละ <laughs> ถ้าทำก็วันละชิ้น2ชิ้นผมให้คุณทำปีนึงอะ ส้อมมันก็ยังอยู่ได้เพราะว่าผมทำงานมา300ชิ้นแค่ 2-3 เดือนเนี่ย ปีหนึ่งผมทำงานเป็นพันชิ้นส้อมมันยังอยู่กับผมได้เลยแต่คราวนี้มันก็มีอย่างที่บอกส้อม ราคาของมันอะ มาขนาดไหนเพราะว่าโลหะที่เขาใช้มามันก็จะมีผลนะ ถ้ามันแย่มากเนี่ย แค่คุณซื้อมาต่อครั้งสองครั้งมันก็ไปแล้วแล้วแถมว่ารับไม่การรับส้อมไดมอนด์เนี่ยยังพอรับได้นะ หรือส้อมเป็นแบรนด์เนี่ยมันรับง่ายอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นส้อม ยุโรปสไตล์เนี่ยผมบอกได้เลยว่า มันรับยาก ส้อมดีๆมันก็ต้องใช้ทักษะในการรับสูงแต่ว่ามันไม่ได้ทื่อง่ายอย่างที่เราคิดนะ ถ้าเป็นส้อมที่ดีมานี่มันอย่างที่บอกอะ ผมใช้มาตัวนี้ใช้มาหนักมากทุกตัวใช้หนักหมดแล้วก็ยังไม่เคยรับนะยังไม่เคยรับมันก็ยังทำงานได้แต่ถ้าอีกสักปี2ปีแล้วมันทื่อเนี่ยถ้ารับเนี่ยก็ต้องรับแต่อาจจะต้องใช้ ความปราณีตในการรับหน่อยเพราะว่า มันมีผลต่อตะเข็บที่เราเย็บถ้ารับผิดเนี่ย เวลาตอกอะไรกันมันก็จะมีผลต่อฟันนะครับ โอเควันนี้ก็คิดว่าเป็นคลิปที่ ได้ความรู้เรื่องกับส้อม ราคาของมันรูปแบบของส้อมนะครับ รูต่างๆที่ส้อมมันตอกได้นะครับก็ คงจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจสำหรับ ผู้ที่เริ่มต้นทำงานหนังแล้วก็อยากจะซื้อส้อมสักชุดหนึ่งอ่ะเพราะว่า มันเป็นการลงทุนอ่ะอย่างน้อยมัน ถูกสุดก็หลักร้อยจนถึงหลักพันต้น จากหลายๆจาก 4-5 พันจนถึงหมื่นกว่าอย่างเงี้ย เราพอใจพร้อมที่จะซื้อตรงไหนนะครับก็ ลองไปศึกษาดูนะครับเพราะว่าทุกตัวมันทำงานได้หมดสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ว่าเราต้องการ ส้อมประเภทไหนที่จะอยู่ในมือเราบนโต๊ะทำงานเรานะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับที่ แล้วก็ ผมอาจจะทำคลิปอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับถ้ามันเกิดประโยชน์นะครับก็มีคอมเมนต์มีข้อสงสัยอะไรก็ทิ้งไว้ได้เลยนะครับตอบหมดทุกคำถามนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ